สวัสดีครับทุกคน
เป็นเดือนเลยนะพี่หนูไม่เห็นได้ทำอะไร แต่เขาเห็นหัวหนู ว่าอุ้ยโกรธเห็น โกรธ อะไร แต่มันไม่ได้เตือนนะแต่มันเด้งออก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 อันนี้
สวัสดีครับพี่พี่ วันนี้ฟังระบบผมด้วยนะครับ
นั่นแหละ แล้วจะมา
วันนี้รอครับ
ได้เมื่อวาน
เผ็ด นี่ เผ็ดมาก เอาบ๊อบตรงด้วยนะครับ เผ็ด สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนฝากระบบตรงเลยนะและที่สำคัญผมตอนนี้ผมติดไอ้นี่มากเลยผมดูพี่อั๋นนะ ดูพระ ใครมีพระเอามาให้ผมบ้างนะ จะเจอกันเนี่ย ใครมีพระเอามาให้ผมบ้างเด้อ พระดีๆนะเด้อ ถวายทิ้ง โดนเนี่ยโดน
ชาวโลกเขาบ้างลูก
ดีนะมันไม่ติดแม่มัน
ทำไมวะ
มันสวย
แม่ใจ
นิ้วนิ้วนิ้วก็สวยนิ้วยาว
ฉันเป็นแค่แม่นม
จมูกก็มี
เอ๊ะเหรอคะ
แก้มก็ยิ้ม ปากก็ตุ้ย
โอ้ยไม่
เผ็ดมาก
แต่งหน้าและแล้วแต่แล้วกัน ไม่ตื่นก็ไม่ต้องตื่น
ระบบปรุงเลยครับพารุ่นอะไรก็ได้ครับ ขอพระเก่าๆ พระใหม่ไม่เอา เอามาเป็นกรณีศึกษา พ่อ ทำไม ขอบคุณครับคนเก่งฟีฟ่า
หนูเก็บไว้ร้อยหนึ่งอ่ะ
หนูเก็บไว้นะ เออ <laughs> เสด็จเตี้ยยังไม่มีครับส่งมาได้เลยครับ พระไม่ข้างนะหนูพระไม่ไม่เอาครับอยากเอามาศึกษาครับ ปิดตาหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วเครือวันอะไรเงี้ย หัวนะเป็นล้านล้อเล่น พระเก่าศึกหมดแล้วจ้าเอามา โอ้ทุกคนในตอนผมได้ติงสองร้อยเนี่ยตอนเนี้ย นั่งเนี่ยนั่งเถอะ
นี่ถ้าเขาปวดขี้เขาขี้กันตรงไหน
ขอบคุณห้าใบแดงครับ
เดินไปพี่เหนือนี่
เอารุ่นไหนครับรุ่นไหนได้ ถ้า หลวงพ่อคูณรุ่นแรก
ซ้อมหน่อย
อยากเอามากรณีศึกษาผมชอบผมดูแล้วผมหลงไหลมากเลยผมจริงๆผมจะเก็บพระละ ใครใจดีนะทุกคน ส่งมาให้ผมหน่อย
หวานกินไหมลูก
ใครใจดีส่งมาให้ผมหน่อย
ระวังแต่ตก
ผมอยากดูพระ ผมว่าคุณมีนะเอาเอาของแท้นะ
ได้ยินแล้วกำลังกุญแจไปให้
ผมเด็ดดูไหมดูครับ
ร้องไงร้องร้องกุ้งปะ
ขอบคุณสองแดงครับช่วยกันตรงด้วยนะ ผมชอบอะผมอยากดูพระ
โอน
ไม่ใช่หรอกรู้ป่ะทำไม ไม่ได้ไปซื้อขายนะ อยากเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
ใส่กลางนี้ได้ปะ ใส่อะไรออกแผ่น
ว่าบนตรงเลยนะทุกคนยังไม่ถึงสิบใบเลย อยากมีไว้แบบว่าให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ย
ใส่ชุดอะไรได้เลย
ในวันนี้เรามีโอกาสได้รู้จักคนเยอะ เราก็ขอเขาเลย
ได้กางเกง
เพื่อพี่ๆแม่ ใจดี หลวงพ่ออะไรได้ครับ อยากฟังเพลงหวานไม่เป็น สามสิบนี้ร้องได้ไหม
เห็นยี่หว่าที่ไร
อยากได้นะ ขอเป็นเก้าและทุเอ้ยเก้าและแท้นะ
ว่าไง
พระเก้าและแท้นะ
เช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบสามสี่ห้า
หลวงพ่อเพชรบรรทัดหลวงเอาดิ
ออ อ เช็คทดสอบ
ขอบคุณสองแดงครับ
เช็คทดสอบสามสี่ห้า เช็คจืด เช็คจืด จืดจืดจืด จืดเช็คจืด
ของเก่าแล้วดีอ่ะ
จืดทดสอบจืด จืด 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 จืดทดสอบ เช็ค ทดสอบสามสี่
การที่เราจะแบบ
ห้า
เรียนรู้ได้เราต้องมีพระแท้อยู่ในมือก่อน
สามสี่ห้าเช็คทดสอบ
เอาอีกแล้วเจอกูอีกแล้ว
ผมดูทุกวันเลยตอนนี้ ติดมากแต่ว่าผมมาเคยดูมานานแล้ว ผมดูมานานแล้วผมเก็บพระมานานแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าผมเก็บมานานแล้ว พี่แอมสวัสดีครับพี่แอมมาไหมวันนี้เล่นในเมืองเลยนะเอาพระมาให้ด้วยเออพี่แอมบอกอะไรวะเนี่ย พระอะไรอะนุ
เฮ เฮ
วัดไผ่คาด
เช็คทดสอบ
พยักก่อน
ครับขอแบบว่าแท้เด้อ
เช็ค เช็ค
เก่าๆแม่มีเยอะ
เช็คจื
ได้เลย
แล้วตอนขันมองไหม
วันนี้มาถ่ายรูปกับน้องไรอันเนี่ย
แดงเลยเตือนถูกกันเลย
ไม่ใช่เขาถามว่าเซ็ตผมรอ เพิ่งรู้ว่ามาโคราชโอ้โหแล้วเดี๋ยวไม่ได้มาอีกตั้งหลายวัน
เอ่ อท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดที่เก็บกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ได้ นะครับ ท่านใดที่เก็บกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
มาเลยวันนี้เล่นใกล้
เป็นกุญแจพวงสีดำๆนะครับ
วันนี้เล่นใกล้
ขอความกรุณา อาจไม่ติดใต้เสือนะครับเพราะว่า
เนี่ยวันนี้เล่นในเมืองเลย
ถ้าจะเก็บก็เก็บไม่ทันนะครับ
วันไหนก็ได้ครับเอาพามาให้เลย
เช็คถือว่า ชื่อทดสอบ ชื่อ ทดสอบ เช็คถือเช็ค เช็ค
ปกติเวลานี้ตื่นปะ
ขอบคุณสามแดงครับ
เช็คถือว่า ชื่อทดสอบ
เรื่องนี้ไม่เอานะ
เช็ค
ปี ห้าสามเอง เอ้ยแต่นี่ก็สิบกว่าปีแล้วนะ สิบสี่สิบห้าปีแล้วนะ เอาก็ได้ กูหง
แล้วใครพากลับอ่ะ ให้น้ำหวาน
สามแดงของครับ ขอบคุณครับพี่ฤทัยรัตน์โอ้โหหายไปตั้งหลายวัน
เจ็ด
หนึ่งฮัลโหลครับ
เจ็ ดออก
น้องฟอยสวัสดีครับไอ้เต้าฟอย
ออกสี่วัน
ผัดกัน
เจ็ด จุดสอง สามสี่ห้า เจ็ดสามสี่ห้า เช็คสี่ทดสอบ ออก ออกสี่ลงเช็คทดสอบ เช็คทดสอบสาม สี่ห้า เช็คทดสอบ สามสี่ห้า
ครบ
เช็คทดสอบ
คือการทำแบบว่าไม่ต้องให้ทำอีกอ่ะ
สามสี่ห้า
กินแล้วจบไปเลยอ่ะ อร่อยเลยไม่หยุดเลยเนี่ยเพชรโอ้โห
สามสี่ห้า
ร้อนหมดเลยเนี่ย ผมเหงื่อออกหัวเลย
โชว์เบ้าตาให้แม่เขาเห็น
น้องฟอยผมครับน้องฟอยให้ทั้งสองเผาด้วย มหาเทพของเขาเอง
Two, two, one, two.
เนาะ
Two,
ม้วน
two,
วันนี้ห้อยอะไรอ่ะ
ออก
ฮะ
ทดสอบ
คืออะไรฮะ ไม่ใช่องค์เดิมเหรอ
องค์เดียวกัน ไม่ใช่แต่คนอื่นเขาเห็นจะหาว่าเป็นคุณแผนไม่ใช่หรอก
ไหนขอดูหน่อย คุณพล
ว่าคุณพล
อ๋อองค์ใหญ่ไม่ไม่เคยเห็นตรงนี้เลย
ไม่ใช่เขาเขาหาว่าเป็นคุณแผนคุณแผนไม่ใช่หรอก
ก็มันเหมือนคุณแผนเลยองค์ใหญ่
จอมคุณพลเนี่ย พ่อคุณแผนเนี่ย
เช็ค ทดสอบ
อืม
เช็ค
เคยได้ยินไหมล่ะนี่
เช็คทดสอบ
มันองค์ใหญ่จัง
เช็คทดสอบ
มันมันมันพิมพ์เดียวกันแต่คุณแผนเนี่ยมันต้องมีกุมาร
เช็คทดสอบ
ไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยตอนนั้นเห็น
เช็คทดสอบ
นี่ไม่มีหรอกนี่
ใส่
สามสี่
ไม่มี
ห้า
ใส่หลวงพ่อคูณมั้ง
เช็คทดสอบ
ใช่หลวงพ่อคูณก็มีแต่ไม่ได้คล้อง
two
ถึงจะคล้องเว้ยจอมคุณพลหลวงพ่อคูณก็ไอ้
two one two
ไอ้
ทดสอบ
ที่ชอบนะ
วันนั้นใครห้อยโอ้ยหมอ
เช็คทดสอบ ทดสอบ
วันนั้นใครห้อยมีดอ่ะ
เช็คทดสอบ
มีดหมออ่ะ
เช็ค
พ่อเหรอ
ออก
จำไม่ได้
two
มีหมอไม่เคย
two
หมอมีมีดหมอแต่
two
น่าจะ
บอกไว้ตั้งกันนน
เช็ค
เหรอ
ตั้งกันนน
ออก ทดสอบ
โอ้ยเผ็ด
เช็คทดสอบ เช็ค เช็คทดสอบ ออก two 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 ทดสอบ เช็ค หนึ่งสองสามสี่ ห้า เช็คทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า สองทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย
เช็คทดสอบ
ฮู้
เช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสอง
นี่
สามสี่ห้า
พี่นี้อ๋อพี่นิกอ๋อ
เช็คทดสอบ
เลือกใคร น้องฟอยทำอะไรอยู่อ่ะ
ทดสอบ
อ๋อพี่นิก
ทดสอบ
<coughs> ทำไมชื่อ
ออก
ชื่อมันเปลี่ยนล่ะพี่นิก
ออก ออก two ออก เจ็ด
ตัวแทนบัญชีอ้าวเสร็จแล้ว น้องฟอยทำอะไรอยู่อ่ะทำงานเหรอครับ นุ่นกินต่อปะเนี่ย
เจ็ด ทดสอบ
อ่ะยาบัญชีเนื้อโมโหย
ออก
โชคร้ายมาก
ทดสอบ
พี่น้ำ
สามสี่ ห้า
อันนี้กินไหมเนี่ย
สามสี่ห้า สามสี่ห้าสาม สามสี่ห้า ลง
พ่อ ไอ้ห้อยมีดหมอพ่อป่ะ
สามสี่ห้า
ใช่พ่อป่ะที่ห้อยมีดหมออ่ะ ใช่ไหม
สามสี่ห้า
ไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าผมไปจับคอมันไม่รู้เป็นมีด
เจ็ดสาม
เล็กๆอ่ะ
สี่ห้า
ใช่ไหมว่าแล้ว เพราะอะไร
สามสี่ห้า
ไปไล่ที่ไง
ทดสอบ ทดสอบสามสี่ห้า ทดสอบ
ที่ห้อยอะนะ
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
เอามาให้ดูมั้งนี่
ออก
พ่อวันนี้ไปให้ดูมั้งนี่ วันนี้ไปให้ดูมั้งนี่
ออก
เอาไปให้ดูมั้ง
หนึ่งสาม สี่ห้า ทดสอบ
เอาแบบเก่าๆมาให้ดูมั้ง
เอาอะไร
อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ได้
ทดสอบ
ลักๆอ่ะ
สาม
นี่ห้อยอะไรอ่ะ
สี่ ห้า ห้า
มีสมเด็จย่า
ทดสอบ
อุ้ย สมเด็จย่า
เจ็ดทดสอบ สาม สี่ห้า
สมเด็จย่าแม่ในหลวง
ทดสอบ
ก็แพง
ออก
พระ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
เหรียญสมเด็จย่า
เจ็ด ทดสอบ ทดสอบ